สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะพามาอัปเดต patch note แบบเร่งด่วนกันนะ ก็ไปเริ่มกันเลยสำหรับใครที่เล่น Apex Legends อยู่และต้องการเติมเหรียญผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่สะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการมาแล้วมากกว่า หนึ่งแสน ออเดอร์ แถมตอนนี้เขามีโปรแรงเติมคุ้มลดหนักสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเติม Apex Coin อัปเกรด Battle Pass หรือจัด skin สวยๆ จาก Collection Event ต่างๆ ได้แบบโคตรคุ้มไม่ต้องจ่ายแพง นอกจาก Apex แล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant พับ จี Call of Duty และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน บริการดีบริการไวใส่ใจลูกค้าต้อง Termcodegame เท่านั้น และก็อย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี แซด ศูนย์ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดกันนะครับ อย่างแรกสำหรับคนที่รอคอยปืน Sentinel เนี่ย ตอนนี้ก็เอากลับมาให้เล่นแล้วนะ ต่อมาในส่วนของตัวละคร Alter โดน nerf แล้วก็โดน nerf หนักด้วย Ultimate Skill ไม่สามารถใช้งาน ulti ขณะที่ถูกน็อกอยู่ได้แล้ว แต่ยังสามารถเรียกเพื่อนร่วมทีมที่ถูกน็อกได้อยู่ แล้วก็จำนวนสูงสุดในการวาง ulti บนพื้นเนี่ยลดลงเหลือ หนึ่ง อันจากเดิม สอง อัน สำหรับตัวของ Alter เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการ nerf ที่แบบหนักมากๆ เพราะว่ามันทำให้การ reset ของ Alter เนี่ยทำได้ยากขึ้นแล้ว เพราะว่าเหมือนจะต้องแบบรอเพื่อนกลับ ulti ไปก่อน คนที่ยังไม่ถูกน็อกแล้วค่อยเรียกเพื่อนที่ถูกน็อกกลับมา ถึงจะได้ ทีนี้แม่งโคตรลำบากแล้ว อาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ผมว่าก็หนักมากแล้วตอนนี้ ulti เหลือหนึ่งอัน ถ้าคนเขายังเล่นกันอยู่เนี่ย ต่อไปก็อาจจะ nerf ระยะ ulti อีก Alter ก็น่าจะตกกระป๋องไปเป็นที่เรียบร้อย ตัวที่สอง Seer ก็ได้รับการ buff มานิดนึงนะ Ultimate Skill จะไม่ลอยตัวค้างอยู่กลางอากาศแล้ว เมื่อเราเล็งยิงแบบเข้า scope Upgrade Skill สีฟ้าเลเวลสอง Lasting Beat ทำให้ตอนนี้จะสแกนหรือไฮไลท์ร่างกายศัตรูแบบเต็มตัว เมื่อศัตรูเดินออกจาก Ultimate Skill ของเราสำหรับ Seer เนี่ยก็ตามที่ผมเคยบ่นไปตอนคลิปพูดคุยเลยที่ผมไม่ชอบไอ้ตรงที่มันลอยค้างอยู่กลางอากาศแล้วยิงเนี่ยคือตอนนี้แม่งเอาออกไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ Upgrade Skill เนี่ยผมว่าสุดท้ายก็ไปเล่น Home Base ก็น่าจะดีกว่านะ เหมือนเดิม ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมากนะในส่วนของ Seer ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของปืน Peacekeeper หรือ พี เค เนี่ยก็คือโดน nerf กันไป เพิ่มระยะเวลาในการ reload ในการยิงของกระสุนแต่ละนัด แล้วก็ขนาดของ magazine เนี่ยลดลงเหลือ ห้า นัด จากเดิมจะอยู่ที่ หก นัดสำหรับ พี เค เนี่ยตอนนี้ก็คือมันฮิตมากๆ แล้วก็เก่งจริงๆ แต่ว่าก็อาจจะเล่นได้เหมือนเดิมนะ ผมว่าเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ nerf การกระจายตัวของกระสุนเวลา choke แล้วก็ damage ก็ยังคงแรงอยู่ หนึ่งร้อยแปด เข้าเต็มๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ patch note ในรอบนี้ ก็เหมือนเดิมนะ patch นี้ไม่มีใน patch note มาให้นะ เพราะว่าไม่เหมือนไม่ใช่ patch ใหญ่อะไรมาก ส่วนข้อมูลนี้ผมก็มาจากใน X ท่านนี้เลย ผมว่าขอตัวลาไปก่อนก็ขอบคุณครับ